หน้าผม
ฮะ
ไม่นอนแล้ว
โรงเรียนใหญ่ด้วย พี่ตันหันมาหน่อยดิลูก
ทำไม นี่เราอยู่ที่วัดภูม่านฟ้าแล้วผมอยู่ที่ช่องเนตันรีวิวไปเรื่อยเนาะ อันนี้
ครับ
อันนี้เปิดที่ร้านอาหารนะ พอดีมาพัก
ตอนนี้ที่ร้านอาหารอีกแล้วเนี่ยเด็กๆมากันเต็มเลย
ไง
เด็กมัธยมมาเต็มเลยเรามาพักผ่อนเหนื่อยนะเห็นเด็ก
โอ้ยโรงเรียนใหญ่อะ
โรงเรียนอะไรไม่รู้นะเดินมาเต็มเลยเนี่ย เขามาชมปราสาทหินวัดภูม่านฟ้ากันนะลูก
น่าจะเป็นเด็กบริเวณเนี่ย
เด็กมอแหละโรงเรียนอะไรนะ พ่ออ่านไม่รู้ว่าป้ายรถอะไรศีขรภูมิหรือเปล่า
โรงเรียนสี
ขอรภูมิ
โรงเรียนอะไรอ่ะ
ศีขรภูมิ
สี พิสัย
โอ้มากันเยอะเลย ไม่รู้ว่าแน่ใจว่าใช่โรงเรียนนี้ป่ะ ศีขรภูมิพิสัย นี่นักเรียนมากันเต็มเลย มาเต็มเลย อ๋อ นี่เขาไปถ่ายรูปกันแล้ว <laughs> นักเรียนจะไปเข้าห้องน้ำ
เพีย เพีย
ใครอ่ะ
อะไรเนี่ย
เอาเพียพ่อขับรถมาไม่เพียก่อนแล้วลูก
ก็เพีย
เออถ่ายคลิปเรามีหน้าที่ถ่ายคลิปเขามาจากโรงเรียนไหนไม่รู้
แต่ว่า
เดี๋ยวพ่อถามเขา ระวังรถด้วย โอ้โรงเรียนเพียบเลย เลื่อนไปดู เราไปนั่งตรงไหนดี
เออ
ดูดิเขาไปถ่ายตรงไหนกัน นักเรียนเพียบเลยอ่ะ
เดินเล่น เดินอ้อมเลยไหม
ฮะ
เดินอ้อมไปนู่นเลย
ได้เดี๋ยวเนี่ยเห็นไหมดูนักเรียนเขาจะไปถ่ายรูปตรงไหนกัน
เขาไปถ่ายรูปตรงนั้น
น่าจะข้างหน้าไหมเดี๋ยวเราเดินไปดู
เดี๋ยวก่อน
เขาหน่อยไหมแป๊บนึง
ครับ
โอ้โหเด็กมากี่คันรถบัสเนี่ยนิวตัน
6 คัน
เพียบเลยข้างนอกด้วยนะลูก
10 คันมั้งอ่ะ
โอ้โห แสดงว่าโรงเรียนใหญ่เนี่ย
เรียนใหญ่
โรงเรียนศีขรภูมิพิสัย โอ้โหเพียบเลยอ่ะ ใส่มาทั้งโรงเรียนแน่เลย
โอ้ยมาหาโรงเรียน
<laughs>
มาถ่ายนั่นน่ะ
ฮะ เนี่ยเด็กมาเทียบเลยโอ้โหน่าตื่นเต้นเนาะ ปราสาทหินมาดูปราสาทหินกัน เดี๋ยวไอ้ใต้ค่อยๆไป นี่เดี๋ยวพ่อไปถามเขาก่อน
นี่ครับ
ศีขรภูมิพิสัย มาจากไหนครับเนี่ย
สีของภูมิ
อ๋อ มาเป็นคันแล้วมั้งนักเรียนเยอะ โอ้
4,000
11 คัน11 คัน ก็ไปถ่ายรูปกัน <laughs> โอ้มาจากศีขรภูมิพิสัย11 คันเลยครับ นี่ โอ้โห เต็มเลยเนาะ นักเรียนมากันเต็มเลย สาวนางเลียงนะครับตรงนี้ ขึ้นมาได้ลูก ดูเขาถ่ายรูปกัน โอ้โห
โอ้โห
ยอดเลย
นึกว่าตอนเสือ
มาเป็นพันอะ โรงเรียนเขาใหญ่อะ น่าจะใหญ่เหมือนพอๆเลยไหม
ประมาณนั้น พอเล็กกว่า โรงเรียนของโรงเรียนเล็กกว่าที่จะพาเลย โรงเรียนนี้น่าจะเป็นเกือบพันไร่นะ
โอ้โรงเรียนนี้ใหญ่เลยเนาะ ก็ถ่ายรูป
โรงเรียนมอเลย หนาวผม
ฮะ
เรียนมอเลย
โรงเรียนใหญ่ด้วย พี่ตันหันมาหน่อยดิลูก
ทำไม เรียนมอล้วนนะพ่อ
โอ้โห เออหมอล้วน
เออ
สุดยอดเลย
เดินล้อมา
เดี๋ยวเราเดินรอบไปไหน <laughs> โอ้เยอะเลยเยอะเลย เนี่ยทำให้ เยาวชนมาดูปราสาทหินกันนะครับ เด็กๆมากันเพียบเลย ตรงนี้ก็แกะสลักหินกันอยู่ เห็นไหม ปราสาทหิน3องค์อยู่ตรงนี้ เขาเริ่มแกะแล้ว โอ้เด็กๆ เพียบเลยนะครับ นี่ก็แกะทับหลัง ครับ
ครับ
ฮะ
ครับ
เดี๋ยวดูคลิปนี้ดูเด็กนี้ก่อน มาดูเดี๋ยวดูอัปเดตอีกนี่ ด้านหลังของหลวงปู่หินนะครับ โอ้โหดีจังเลย คุณครูจัดทัศนศึกษามาให้ เด็กมารักศิลปะไทยนะครับดูปราสาทหิน ที่วัดภูม่านฟ้ากันนะครับ โอเคครับอันนี้ก็ นิต้าปิดคลิปหน่อย ปิดคลิปหน่อย
สำหรับใครที่มาดูจนถึงคลิปตอนจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดทุกการรับชมของคลิปวิดีโอแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับ